จริงๆ ถ้าพูดถึง Body Paint ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะได้ยินมาบ้างแล้ว แต่วันนี้เจอผู้เชี่ยวชาญผมอยากจะถามหน่อยว่าจริงๆ
ครับ
แล้ว Body Paint คืองานศิลปะแบบไหนอะครับ
จริงๆมันก็คือเหมือนแขนงของงานศิลปะทั่วไปนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากกระดาษหรือวัสดุอื่นๆเนี่ยมาเป็นผิวหน้าคนหรือว่าร่างกายคนนะครับหลักการก็คือเหมือนกันเลยหลักการลงสีหรือว่าตัววัสดุอุปกรณ์อะไรก็เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของสรีระคนมีเรื่องของรูปหน้ามีเรื่องของรูปร่างกายต่างๆเข้ามาเป็นตัวกำกับอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ครับ อ่า ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับอืมอ๋อ
มันมีตั้งแต่แบบ paint ธรรมดาเหมือนลายแบบ tattoo ทั่วไปเป็นการชั่วคราวไปจนถึงการ
ครับอืมอืมอืม ครับ
paint เพื่อแฟนตาซีหรือว่านำเสนอผลงานทางศิลปะเลยก็ว่าได้ครับ
ครับ
งาน Body Paint คือศิลปะที่ใช้สัดส่วนของมนุษย์มาเป็นพื้นที่ในการแสดงศิลปะนั่นเองครับ ดังนั้นงาน Body Paint แบบนี้ครับ เราจะพบเห็นได้จากงานถ่ายแบบ หรืองานแฟชั่น หรือแม้กระทั่งการแต่งหน้า ก็ถือเป็น Body Paint อย่างหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างความสวยงามเช่นกัน ฉะนั้นการตกแต่งเรือนร่างด้วยศิลปะหรือสีสันและลวดลายต่างๆนะครับ ก็สามารถเรียกได้ว่าเป็น Body Paint ทั้งหมดครับ
แต่วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการเพ้นเพื่อเพื่องานนิเทศศิลป์ก็ว่าได้อ่าเพื่อความงามเพื่อนำเสนอแฟชั่นนำเสนออะไรก็ได้ที่ที่ Make up Artist หรือว่า
อืม ครับอ่า ครับ อืม ครับ
Artist จะอยากจะนำเสนอสิ่งเหล่านั้นคอนเซปต์เหล่านั้นลงบนเรือนร่างและก็ใบหน้าของเรา
แล้วอย่างสีที่เรียกว่ามีหลายแบบเนี่ยครับมันมันใช้ต่างกันยังไงบ้างอะครับ
ครับ ก็เหมือนสีศิลปะทั่วไปเลยครับสีศิลปะทั่วไปก็จะมีสีฝุ่นสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิก
ครับ อืม ครับ อืม
สีของ Face and Body Paint ก็เช่นเดียวกันมีประเภทแบบนี้คร่าวๆเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ ครับ อาครับ
อย่างตัวแรกเนี่ยเรามาดูก็คือจะเป็นสีละลาย
อืม
น้ำเนี่ยฮะมันจะเป็นลักษณะแข็งนิดนึงอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อย่างงี้ อา
นะครับอันนี้ก็เวลาเราจะใช้เราก็
เป็นเหมือนสี เขาเรียกว่าครีม
มันเนี่ยฮะ
ๆ ใช่ไหมครับครีมๆอ๋
ครีม แต่ว่านี่ละลายกับน้ำเห็นไหมครับ
อ
อ่าแต่มันจะมีความแตกต่างจากสีศิลปะทั่วไปก็คือมันจะต้องมีความเป็นเครื่องสำอางก็คือมีความปลอดภัยต่อผิว
ครับ
สีที่ใช้ในการทำ body paint นั้นก็เหมือนกับเครื่องสำอางทั่วๆไปครับ ที่มีความปลอดภัยต่อผิวหนังของมนุษย์ แต่ก็จะมีความคล้ายกับสีที่ใช้ในงานศิลปะ เพราะว่าจะประกอบไปด้วย สีที่ใช้ผสมกับน้ำหรือสีน้ำ รวมไปถึงสีที่มีความคล้ายคลึงกับสีฝุ่น หรือที่เรียกว่าอายแชโดว์
Eye shadow
อายแชโดว์
เออแปลว่าอะไรครับหมายถึงตรงไหน
อายแชโดว์แปลว่าอายแชโดว์หมายถึงว่า
อา
เราไว้ใช้ทาตาเดี๋ยวผู้หญิงเวลาใช้ทาดวงตา
อ๋ออ้าวแล้วอย่างงี้ทาตาไม่ได้เหรอผมสงสัยมานานแล้ว
อันนี้ได้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อฝุ่นไงครับเนื้อฝุ่นแต่ว่ามาอัดเป็นตลับส่วนอันนี้ก็คือไว้ละลายน้ำก่อนเอามาใช้
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ้าวแล้วจะมีต่างกันทำไมอะครับ
เหมือนสีน้ำมันกับสีน้ำอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ให้สีเหมือนกัน แต่ feeling ต่างกัน
อืมอืมอืม อ๋อโอเคโอเคเริ่มเริ่ม get อ่าครับ
texture ต่างกันใช่ครับ
นอกจากสีที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้ว อุปกรณ์ในการลงสีก็มีความหลากหลายเช่นกันครับ โดยพื้นฐานนะครับ หลายคนคงคุ้นกับการลงสีด้วยพู่กัน แต่ว่าปัจจุบันก็มีการพัฒนามาใช้พู่กันในรูปแบบใหม่ หรือที่มีชื่อเรียกว่า Airbrush หรือพู่กันลมครับ
อันนี้ก็คือพู่กันลม
อ่า ครับก็คือใช้กับสีน้ำอย่างนี้ป่ะ
ก็คือ ที่เป็นน้ำใช่ครับสีที่เป็นของเหลวแบบนี้สีที่เป็นของเหลวอย่างนี้ก็จะมีสีที่เป็นน้ำมันกับสีที่เป็นน้ำ
โอ้ เคยเห็นมาบ้างนะครับสำหรับ Airbrush แต่แต่ว่าไม่เคยเอ่อเห็นว่าใช้ในการแต่งหน้า
ครับ ใช้แต่งหน้าก็ได้ใช้เพ้นท์
ครับผมเห็น paint หมวกกันน็อก paint เอ่อสีรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เหมือนกันครับแต่ว่านี่เขาดีไซน์มาสำหรับพ่นผิวโดยเฉพาะถ้าอย่างสีหมวกกันน็อกสีว่าไอ้พวกโลหะเนี่ยมันจะแข็งใช่ไหมครับมันจะมันจะมีความไม่มีความยืดหยุ่นเวลาเราพ่นเนี่ยเราใช้แรงลมเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าผิวหนังเนี่ยถ้าเราใช้แรงลมที่ไม่เหมาะเนี่ยผิวหนังมันจะยู่แล้วเจ็บ
อ่า ครับ อ๋อ ครับ อันนี้ก็คือพิเศษสำหรับการแต่งหน้า
โดยเฉพาะเลยแล้วก็ลงผิวหนังโดยเฉพาะ
อ๋อ
ในการสาธิตรูปแบบการเพ้นท์ร่างกายในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการเพ้นท์ในรูปแบบภาพหญิงสาวที่หลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนยุคก่อน กับอีกหนึ่งงานก็จะขอยกจักรวาลมาวางลงบนตัวคน ทั้งสองแบบจะแตกต่างกันสักแค่ไหน เราไปเริ่มกันที่รูปแบบแรกกันก่อนครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมีวางคอนเซปต์ก่อนนะครับเราวางคอนเซปต์ไว้ให้เรียบร้อยว่าเราจะเอา
อืมอ่า ครับ
pop art แนวนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยเรามาตีโจทย์ก่อนพื้นของเขาคือจะเป็นสีขาวแบบแนว pale ๆหน่อยอาจจะไม่ได้ขาวไว้ซะทีเดียว
อ่า ครับ อืมอืม ครับ ครับอืม
นะครับเราก็เตรียมผิวเขาให้เรียบร้อยโดยการใช้
ครับ
airbrush การ์ตูนก็จะมีเรื่องของลายเส้นอันนี้จะเป็นการ dot จากการพิมพ์
อืมอืม ครับอืม
ใช่ไหมครับเราก็เดี๋ยวเราจำลองเป็นลายจุดๆๆแต่ว่าอาจจะ
ครับ
adapt ขึ้นมาให้มันเป็นลายใหญ่นิดนึงเพราะถ้าลายเล็กๆนี้คงใช้เวลานาน
ครับ
ในงานชิ้นแรกที่จะต้องลอกเลียนแบบภาพพิมพ์นั้น ครูเคนจะขอเริ่มด้วยการรองพื้นก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อปรับพื้นผิวให้คล้ายกับต้นฉบับมากที่สุด โดยการบรรจงพ่นสีออกมาจากพู่กันลมให้ฟุ้งกระจายไปทั่วตัวแบบนี้ครับ
ลองทำดูไหมครับ
จะดีเหรอครับเดี๋ยวจะพังนะครับ
จังหวะแรกเราก็
อ่า
กดอันนี้จะปล่อยลมนะครับพอถอยออกมาปุ๊บน้ำสีมันจะออก
ครับ ครับ
จับอย่างนี้นะ
ซ่อมได้ใช่ไหมครับ
จับอย่างนี้เดี๋ยวผมซ่อมให้ จับอย่างนี้นะครับอ่ะลองดูครับ
อ่าอ่า
อันนี้ประคองไว้นะครับแล้ว
อ่า
อันนี้ให้สีมันลงนะครับจังหวะแรกกด
อ่า ครับ <laughs> อันนี้ผมเปล่าผมเปล่า
กดนะครับ
อ๋อ โอ้ยพอสีสี
บนผิวบนคอก็ได้ครับบนคอด้วย
คอนะครับ โอ้ยสีเปลี่ยนเลยก็คือสีจากจาก
จากที่
สีที่เราใส่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นไหมฮะว่าเนื้อมันจะละเอียด
อ๋อ
เมื่อพื้นผิวพร้อม ทีมงานของครูเคนก็ต้องแบ่งหน้าที่วาดเส้นรูปทรงตามแบบ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลามากสักหน่อยครับ เพราะว่าเส้นที่วาดลงไปจะต้องมีความหนาเด่นชัด รวมไปถึงการวาดจุดที่จำลองจุดสี จากการพิมพ์ และในขณะเดียวกัน อีกหนึ่งผลงานก็เริ่มที่จะระบายสีลงบนเรือนร่างแล้วล่ะครับ
และอย่างในงานส่วนนี้ครับแตกต่างจากเมื่อกี้ที่เราได้เห็นมายังไงบ้าง
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นคอนเซปต์เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นแนวศิลปะ
ครับ
เป็นการนำเสนอในแนวที่เป็น abstract เป็นเป็นแบบเหมือนลักษณะเป็นเป็นนามธรรมอ่ะโดยโดยโดยการนำเสนอของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะกาแล็กซี่
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับเราจะใช้เหมือนการวาดเขียนด้วยพู่กันลงมือ
อ๋อ
เหมือนเราวาด กระดาษเหมือนเราวาด painting ธรรมดาเลยแต่นี่เราใช้สีน้ำอ่ะผมผมใช้คำว่าสีน้ำดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย
Painting เลย ครับอา อืม
แต่จริงๆก็คือก็คือสีที่ใช้ลงสำหรับ Face and Body โดยตรงอยู่แล้วนะครับ activate มันด้วยน้ำนะครับแล้วก็มีสีผงที่มา
ครับอืม ครับ
activate ในการลงนะครับ
ผลงานกาแล็กซี่ชิ้นนี้ต้องการให้สีบนร่างกายออกมาดูมีมิติ ดังนั้นจึงต้องบรรจงระบายด้วยพู่กันให้เกิดแสงเงาและน้ำหนักที่สวยงาม ก่อนที่จะตกแต่งรายละเอียดเพิ่มหมู่ดาวลงไปตามบริเวณอื่นของร่างกาย จนคล้ายเป็นมิติของจักรวาลเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ และตอนนี้นะครับ ผลงานทั้งสองชิ้นก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะให้ช่างภาพได้บันทึกภาพแล้วล่ะครับ
ก็ตอนนี้นะครับหลังจากงาน Body Paint เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ซึ่งดูรูปในจอมอนิเตอร์นะครับบอกว่าโอ้โหมีความสวยงามนะครับ
นอกจากการเพ้นท์ร่างกายเพื่อความสวยงามในรูปแบบศิลปะกันแล้ว ครูเคนก็ได้บอกนะครับว่ายังมีศาสตร์การเพ้นท์อีกหนึ่งรูปแบบที่ใช้ในงานภาพยนตร์ และเพ้นท์ให้เกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้น ที่ถูกเรียกกันว่า Paint Special Effect
Special Effect หรือการแต่งหน้าเนี่ยเป็นเป็นเทคนิคพิเศษนะครับเทคนิคพิเศษที่มากกว่าการแต่งหน้าปกติ
ครับ
ก็คือเราใช้ความพิเศษมากขึ้น
ครับ
นะครับช่วยส่งเสริมในเรื่องของ character หรือบทบาทของตัวละคร หรือภาพยนตร์ได้ดีที่สุดนะครับนอกจากเสื้อผ้าทรงผมหรือบทบาทการแสดงแล้วนะครับที่เราดูคราวที่แล้วเรา
ครับ
paint เพื่อความสวยงามถูกไหมครับแต่คราวนี้เราจะ
ครับ อา
paint เพื่อความสมจริง
สมจริง
เป็นการจำลองบาดแผลเราก็เราก็ต้องจำลองขึ้นนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการฟกช้ำมันก็มี stage ของมันว่า
อืม ครับ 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 เออ
เพิ่งโดนมาใหม่ๆกระแทกหน้าไปนะครับสีมันจะเป็นสีอะไร
ครับ อืมๆ ครับ
นะครับเมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งมันจะมี stage ที่สองมันออกม่วงๆแล้วก็มาเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็มาน้ำตาลเหลืองๆและสุดท้ายก็ออกเหลืองนั่นคือระยะที่หายนะครับ
ครับ
ฟังดูแล้วน่าสนุกใช่ไหมล่ะครับ กับการสร้างบาดแผลที่สมจริง โดยการเพ้นท์และวันนี้ครับ ครูเคนเองก็จะขอแถมด้วยการประทับบาดแผลไว้บนหน้าของผมด้วยเช่นกันครับ
ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ในเรื่องของบาดแผล
โอเค โอเคครับ
ถ้าอย่างแบบว่าทรงผมอย่างเงี้ยครับ จะต้องมีบาดแผลแบบไหนโดนทำร้ายแบบไหนมาครับอาจารย์
เอาเป็นว่าโดนต่อยดีกว่านะ
โดนต่อย
โดนต่อยเอาแบบ
คือหน้าตาหน้าโดนต่อย
หน้าโดนมากเอาเอาโหนกแก้มหรือใต้ตาดีครับ
แล้วแต่เลยครับ อันไหนที่จะเหมือนสมจริง
พร้อมไหมครับ
พร้อมอยู่แล้วครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ครับ
ครูเคนบอกว่าแผลแบบนี้ครับมีการประดิษฐ์ที่ไม่ซับซ้อนมากแค่ใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างเช่นสีที่ใช้แต่งหน้าทั่วๆไปเลือดปลอม และอาจจะเป็นวัสดุบางอย่างเข้ามาเสริมเช่นแว็กซ์ที่จะช่วยมาเป็นผิวหนังที่ถลอกรวมไปถึงลาเท็กซ์ใช้แทนผิวหนังจำลองในกรณีที่เกิดผิวหนังพุพองจนขาดออกจากกัน
ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเป็นศิลปะแบบจำลองความเจ็บ <laughs> ก็ถือว่า body paint นี่ทำได้หลากหลายรูปแบบจริงๆตั้งแต่ความสวยงาม
ถูกต้องครับ
แฟนตาซีรวมถึงเป็นงานเรียกว่าเป็นงาน art
ได้ได้ครับ
แล้วก็มา ถึงในเรื่องราวของการเล่าเหตุการณ์
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะบาดแผลแบบนี้นะครับ
ฉะนั้นมันเหมือนมันมันไม่ได้จำกัดแค่ว่ามันจะต้องทำเพื่อความสวยงามหรือเพื่อโชว์อย่างเดียวแต่ว่าเราทำเพื่อวัตถุประสงค์ หรือสุนทรีอย่างต่างๆของงานศิลปะทั้งหมดได้เลยนะครับเพื่อความสมจริงก็สามารถทำได้หมด
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวศิลปะบนเรือนร่างศิลปะอีกหนึ่งรูปแบบที่เสริมเติมความสวยงามบนร่างกายของคนที่สร้างความเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงความชอบและความหลงไหลของผู้ครอบครองแต่ต้องห้ามลืมเป็นอันขาดนะครับว่าศิลปะเหล่านี้ในบางรูปแบบอาจจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตฉะนั้นครับต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจและศิลปะเหล่านี้ก็จะตราตรึงสวยงามอยู่คู่กับเราไปตลอดอย่างภาคภูมิใจครับ
ช่วงรู้สู้แดดกับลามิน่า
เราเพิ่งจะค้นพบว่า มันไม่ใช่เพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิร่างกายเท่านั้น
จุดเด่นของชุดของโมร็อกโกคือมีฮูด
แม็กจะต้องจำเราไว้ตลอดชีวิตเลยอ่ะ คือถ้ามันเบี้ยวเลยจำมากกว่านี้ เฮ้ยได้ไหมครับ
สวยครับ
คือตกใจ ได้ไหม เออมันแสบเหมือนกันนะเออคือ feel เหมือนเอาไม้ตียุงมาแต่ว่ามันแรงกว่าใช่
ใช้ไม้ตียุงได้